คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม โดยเฉพาะผู้ที่มีปัญหาทางด้านการเงิน น้องๆ หนูๆ ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผมเจ็ดจะย่องคนนี้คนดีและคนเดิมกันนั่นเองนะครับ อ่ะเรามาอยู่กันในหน้าเกมลูกรักกันอีกแล้วนะกับ Mahjong Ways 1นั่นเองนะครับ แน่นอนว่าผมมาในช่วงเวลาแจ็คพอตไทม์นะในรอบเที่ยงนะครับ ซึ่งผมเป็นคนแจ้งเองนะ อันนี้ก็เพื่อนๆเพิ่งเริ่มจัดไปนะครับ มา เลยมาเพิ่ง9 นาทีเองนะ ในกลุ่มก็ประมาณนี้นี่นะครับ อ่ะมาจองก็มีอยู่แมวนะ ก็เที่ยงถึงบ่ายเนาะโจ๊กเกอร์ก็มี4เกมนะครับ ส่วน PG ก็4เกมเนาะ อ่ะในกลุ่มก็ประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆก็จัดไปบ้างแล้ว นี่ มาเรามาจัดลูกรักคนนี้กันดีกว่า มาดูว่ามันเป็นยังไงนะ ช่วงนี้ก็เล่นบ่อยมากบ่อยจริงๆ ไปครับผมลุย มาครับทุน300นะ วันนี้เอามาแบบ น้อยๆหน่อย เบ็ด10นะครับ อ่ะ มาเทอร์โบเลย โอเคมีวาย อุ๊ย สวย50 บาท ได้อยู่นะ โอเควาย2ตัวหุ้ย เฮ้ย มาดีว่ะ ยังไงเพื่อน โอเค77 บาท ปึ๊บ ยังได้อยู่ โอเค ยังไง อุ้ย2จุดได้ อุ้ย ไอ้เขียวนะครับ310เชี่ย ของจริง อ่ะ345 บาท เอาละ เอาละ มาครับ10หมุน เหมือนทรงดีนะ มันล่อซื้อเราปะเนี่ย ยังไง เอ้ย เดี๋ยว โอ้โห4 บาท เวรกรรม ยังไง ได้อยู่นะครับ2ขีด2จุดนะ
中原一点红。
2 บาท เฮ้ยอย่าวืดบ่อย ยังไงเพื่อน อึบ อ่ะ3 บาท
条。
scatter มาปะ มาสัก30 ที โอเคมีไว้ อุ้ยเชี่ยฟรีเข้าอุ้ยเอาดิ มาไว12 หมุนนะครับ ไม่รู้มันจะให้หรือเปล่านะ ถ้าให้ก็มีโอกาสเพิ่มเบ็ดนะครับ โอเคไว้2 ตัว ได้อุ้ย270อุ้ยเสียดายโอ้ยตัวจีนแดงอ่ะเอ็ดปะ เขาปูเสือมาให้ขนาดนั้น290 บาท ดูดิ โอ้โหเนี่ยเห็นปะช่อง2มา ยังไงต่อมีวาย2จุดได้ สวย โอเค104 บาทนะครับ ยังไง ได้อยู่8 บาท อีก2หมุนนะ โอเคตัวจีน ไม่ต่อ อ่ะจบไป408 บาทนะครับ อือหือจิบมาก
5条。5条。
ยังไงเพื่อน40 บาท แต่ก็ว่าวเยอะอยู่นะครับ เนี่ยเห็นปะ ไม่ใช่หมุนไปหมุนมาหมดตูดอีกนะ โอเคมีวาย โอ้โห มีวายไม่ได้ช่วยอะไรเลย มาครึ่งแผง19 บาท อึ๊บ อุ้ย scatter ช้อนขึ้นมาได้ป่ะเมื่อกี้ อ่ะ bet 30โอเคมีไว้ อุ้ย ได้ปะยังได้ เอาดี2ขีด โอ้โห186ดีนะครับที่ว่าเปลี่ยน bet ขึ้นมาแล้วมันได้เลยอะนะมันจ่ายเลย อะยังไง scatter นะลงก็ไม่ลง มีไว้นะครับมา ขอสัก 1,500 1,500จะไม่เรียกร้องอะไรเลย นะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับทุกคนมัน เราอย่าไปหวังเยอะนะแน่นอนว่ามันน่าจะแข็งอะ แต่ก็อยู่ที่ดวงใครดวงมันด้วยนะถ้าดวงเราแข็งอะมันก็ทำอะไรเราไม่ได้จริง แต่ว่าผมจะ เกรงๆหน่อยนะครับวันอาทิตย์นะ ไม่กล้า วันนี้วันครูด้วยนะ <laughs> ไหนใครจะไปขึ้นครูที่ไหนกันบ้าง <laughs> โอ้โห มันจะลงหลายรอบแล้วนะเนี่ย แต่มันก็ค้างเติ่งโอเคมีวาย ยังได้2ขีดอุ้ย180ไอเชี่ยอุ้ย 1,500เปล่า 1,500พี่ว่าไงโอ้โห966ว้าว โอเคยังยื้อชีวิต12 บาทบ้าบอนะ ยังไง ยังได้6 บาทเอ้ยมามีต่อ โอเค สักนิดนึงนะ โอ้โหว่ายาวเลย อะไรของเขา สักหน่อย อุ้ยเชี่ยเขาฟรี เอาดิ มา มีลุ้นมีลุ้นมีลุ้นนะครับ มีวายโอเค2ขีดตัวจีนแดงได้252โอเค270ยังไงต่อ โอเคนะครับ48 บาท ปึ๊บ ยังไงต่อเพื่อน โอเคมีไว้2ขีด270ถึงปะเนี่ย 1,500เนี่ย ขอแบบไม่เยอะนะ ขอแบบไม่เยอะเลย แต่ไม่รู้เขาจะให้หรือเปล่า ฟาสโท โอเคมีวาย ของขีดได้ ยังได้อยู่ ยังไง โอ้โห สุดท้าย ยังได้ โอเควาย2ตัว ตรงกลาง อุ้ย240โอเค ถึงนะ 1,014 บาทนะครับ ก็ พอนะ ถึงแล้ว 1,500 เราอย่าไปคาดหวังอะไรที่มันแบบเยอะมากมายนะ ถ้าเป็น วันธรรมดาผมก็อาจจะหวังไว้อยู่นะอาจจะมีต่อนะครับ แต่ว่า วันอาทิตย์พอดีกว่า ได้ค่าขนมเล็กๆน้อยๆก็พอแล้วนะครับ อ่ะ เอาทุนมา300นะ300รอบนี้เอามาน้อย ก็เอากลับไปที่ 1,700 ก็กำไรประมาณ 1,400 พอนะครับ เลิก อ่ะ ก่อนจากเหมือนเดิมผมฝากกลุ่มไว้หน่อยสำหรับเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับ แล้วก็หากเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาดูมาชมแล้ว ผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ